มันเป็นมันเป็นกรอบแรกที่คนบางทีเราไม่
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
แต่เขาเห็น
ตอนนี้พาทุกท่านมา ผ่านเมืองลำปางนะครับ เมืองลำปาง ถนนก็มีทั้งพื้นราบและภูเขา
อันดับแรกเลยก็
แล้วก็
บ้างก่อนเลยนะคะเพราะว่า
ถนน
มันอยู่ในสายเลือด
ปีนอยู่บนเส้นสันเขานะครับ
อยากให้เด็กๆอ่ะลองนะคะลองจริงๆแต่ไปคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวมันเป็นเรื่องที่ส่วนผลงานที่น้อยอยากจะฝากก็คือ ตอนนี้ที่ติดปีกค่ะ
นี่เรากำลังอยู่บนถนนสายเอเชียนะครับ มุ่งหน้าจาก วิ่งขึ้นจังหวัดเชียงใหม่
ตอนที่พี่ผมหนุ่มพี่ก็สาวตอนนี้ผมแก่แล้ว
และเพลงทำไมถึงทำกับฉันได้
โอ้ เริ่มร้องผมประกอบมีเรียนมีฝึกหัดอย่างนี้เลยฮะ
เมื่อเราอยากร้องเพลง ของคุณโบลอง รู้แล้วว่าคุณประชากร เราก็ไป
เขามีความมุ่งมั่นแล้วมุ่งมั่น
ชอบของเขาอยู่แล้วก็เลยไปหาแนวตรงนั้น
ที่นั่นแหละ
ที่นั่น
ที่นั่นเลย
ก็ไปสมัครเป็นครูเลย
เมืองลำปางมีอะไรบ้าง เมืองลำปางก็มี วัดพระธาตุนะครับ อย่างแรกอย่างที่สองก็มี สะพานขาว ต่อไปนะครับก็มีอุทยานแจ้ซ้อน
ได้วิชามาจาก
พระแก้วดอนเต้า
แต่ก่อนจะ
กาด กองม้า วัดศรีชุม บ้านเสานัก ศูนย์อนุรักษ์ช้างหรือศูนย์ฝึกช้างรักษาช้าง เหมืองแม่เมาะเหมืองถ่านหินนะครับ เรียกว่าฉายาเมืองรถม้า เมืองเซรามิก คือ เมืองลำปางหนาวมาก ครับพื้นที่ ก็จะเป็นภูเขาสลับกันกับพื้นราบนะครับ ก็มีการทำสวนบ้าง สวน มันสำปะหลัง สวนสับปะรดนะมีสับปะรดเอาระบบน้ำที่สวนสับปะรดนี่จะดีมากนะ
แล้วก็มาเพลง ใจชาไปเรื่อย
ครับมีภูเขาทั้งสองฝั่งทางนะครับ
ๆยังไม่ถึงสี่สิบ
ทางโค้ง
แต่ตอนนี้ถ้าดูหน้าตาดูรูปร่างก็ยังไม่ถึงอยู่ดีฮะจำได้ด้วย
แต่ผมไปหกสิบแล้วนะตามไม่ทันเลยนะ
มันเหนื่อยมากทางการที่จะ
แล้วก็ไปเจอโค้งหน้าต่อไป
ได้รางวัลเราพูดแต่มันง่ายแต่ว่าชีวิตจริงเนี่ย มัน แล้วก็ไม่ได้ อันนี้ก็ แล้วก็
การเดินเสาไฟฟ้าผ่านทั้งภูเขาทั้งเนินสูงนะครับ ก็เดินกันตามนั้นนะครับ ตรงไหนที่ต้องปีนภูเขาเสาไฟฟ้าก็ต้องปีนภูเขาไป
เขาเรียกว่าสองคำสั้นๆ